อยากกินโซดามินท์ทุกวันดีไหม กินเพื่อ อ๋อ อยากจะกินเพื่อรักษาสภาพความเป็นด่างในร่างกาย เพื่อชะลอความเสื่อมของไต เพื่อสุขภาพดีอย่างเงี้ยเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนถามก่อนนิดนึง แล้วรู้ไหมคะว่าไอโซดามินนี่มันคืออะไร อ๋อ ไม่รู้ โซดามินมันก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนต คุณหมอเขาจะอ่านค่าเลือดของเรา แล้วดูตามความจำเป็นว่าเราควรจะรับโซดามินเพื่อปรับความเป็นด่างในร่างกายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ควรจะหามากินเองเด็ดขาดจ้า แล้วในส่วนของที่ถามมาว่ากินโซดามินช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้จริงไหม อันนี้บอกเลยว่าต้องถามว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหน ใครเป็นคนให้ข้อมูล เขามีงานวิจัยจากหน่วยงานไหนรองรับหรือยัง แต่เท่าที่ออสการ์อ่านมาเนี่ยยังไม่เจองานวิจัยไหนรองรับเลยสักที่เขาอาจจะมีการทดลองระยะสั้นกับผู้ป่วยโรคไต แต่ก็ไม่ได้มีการติดตามผลไม่ได้มีการ follow up ใดๆทั้งสิ้น อ๋อ ที่อยากจะมากินโซดามินเพราะอยากสุขภาพดี อยากให้ร่างกายมีการปรับสมดุลกรดด่างใช่ไหมจ๊ะง่ายๆ เธอต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกในร่างกายเราเนี่ยไปดูถูกเขาไม่ได้นะจ๊ะ เขา Amazing มากเธอจ๋าเขามีระบบมี buffer มีระบบ healing มีระบบที่รักษาสมดุลค่า pH ในร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเธออยากสุขภาพดีขึ้น เธอแค่ปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมของเธออ่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าต้องปรับอะไรบ้าง อันดับแรกหลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูงที่มันมีสารกันบูด มีการแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรส มีโซเดียมสูง มีน้ำตาลเยอะ หรือว่ามี high fructose corn syrup พวกเนี้ยเธอหลีกเลี่ยงไปเลย เช่นพวกไส้กรอกหมูยอปูอัดลูกชิ้นซีเรียลหรืออาหารแปรรูปอาหารแช่แข็งต่างๆ พวกนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะเพราะว่าโซเดียมมันสูง แล้วก็ให้เธอเปลี่ยนนะจ๊ะมากินอาหารแท้ๆเลยจ้ะในส่วนของผลไม้ก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงพวกผลไม้อบแห้งเพราะพวกนั้นน้ำตาลมันจะเยอะไฟเบอร์เหลือน้อยแล้ว ให้กินเป็นผลไม้สด ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ที่เธอต้องเติมทุกวันคือ probiotics prebiotics จากอาหารนี่แหละ เนี่ยแล้วเธอก็นอนให้ครบ 8 ชั่วโมงอาถ้าเธออยากสุขภาพดีแบบขั้นกว่าขั้นเทพขึ้นไป แนะนำเลยทำสิ่งนี้ง่ายๆเช้ากับเย็นจ้ะทำสมาธิจ้ะที่ฮาร์วาร์ดเขาก็มีงานวิจัยออกมาแล้วว่า การทำสมาธินี่จะช่วย healing ร่างกายได้ดีมาก อย่างที่บอกอ่ะมันมี healing มีระบบ buffer มีทุกอย่าง มันรักษาความเป็นกรดด่างได้ดีอยู่แล้ว มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเธอ แล้วถ้าเกิดเธออยากเพิ่มขีดความสุขภาพดีมากขึ้น เธอก็มาทำ IF จ้ะ เพราะว่า IF เนี่ยถ้าทำถูกวิธีกินถูกวิธีนะจ๊ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับอินซูลิน และก็ถ้าเธอทำ 18/6 ขึ้นไป เธอก็จะได้ autophagy คือการรีไซเคิลเซลล์เธอ และก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการลดความเสี่ยงการเป็นความดันเบาหวานหัวใจ stroke มะเร็งบางชนิด ลดความเสี่ยงการเป็นพาร์กินสันอัลไซเมอร์แต่เธอต้องทำให้ถูกวิธีนะจ๊ะ อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดีมากๆเลยก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำจ้า นี่เธอทำแค่นี้เขาเรียกว่าปรับไลฟ์สไตล์องค์รวม อยากชะลอความเสื่อมของไต ก็อย่าไปกินอะไรที่มันมีสารพิษสารตกแต่งสีเสืออะไรที่มันเยอะนัก เนี่ยดูแลแบบนี้ นะ แล้วก็ตอนนี้รู้คำตอบแล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าควรจะกินโซดามินหรือเปล่า รู้แล้วนะ ถ้าจะกินต้องทำไง ปรึกษาแพทย์ถูกต้องอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมกำลังกินโซดามินอยู่หรือเปล่า อย่าลืมนะคะ ถ้าจะกินโซดามินต้องกินตามแพทย์สั่งเท่านั้นค่ะ อยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย IF และ Low Carb อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ